สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำสกุชชี่ลูกพีชไอบลูมกันค่ะ และนี่คืออุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการทำโดยรวมค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมกระดาษที่เป็นรูปทรงของลูกพีชเอาไว้นะคะ แล้วก็วาดลงไปบนฟองน้ำเลยค่ะ เราจะได้ตัดออกมาตามแบบที่เราวาดได้ง่ายนะคะ ค่ะนี้ก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใช้คัตเตอร์ค่ะในการตัดออกมากัน ขั้นตอนนี้น้องๆต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคัตเตอร์อาจจะบาดมือได้นะคะ ต้องค่อยๆตัดค่ะเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปร่างคร่าวๆนะคะ ที่เราตัดออกมา ทีนี้เราก็ต้องใช้กรรไกรในการตกแต่งอีกทีนึงนะคะ ค่อยๆตัดไปค่ะ เพราะว่าลูกพีชเนี่ยถ้าจะให้สวยเราต้องตัดให้มันเรียบเนียนนิดนึงค่ะ อันนี้เร่งความเร็วกล้องนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยให้ค่อยๆตัดนะคะ ใจเย็นๆค่ะค่ะ ทีนี้นะคะให้เราเนี่ยใช้ปากกาในการมาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงส่วนปลายของลูกพีชที่เราจะตัดให้มันแหลมๆ อ่า จุดเอาไว้นะคะ แล้วก็ส่วนบนด้วยค่ะ เวลาตัดเนี่ยเราจะได้ไม่ตัดเบี้ยวนะคะ ทีนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ปลายของลูกพีชจะต้องแหลมนิดนึงนะคะตัดตกแต่งรายละเอียดอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็จะเสร็จแล้วนี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียบเนียนมากเลย ถ้าตั้งใจตัดเนี่ยยังไงก็ต้องออกมาสวยค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ เราก็จะใช้ปากกานะคะ มาจุดไว้ด้านบนอีกรอบนึงนะคะแล้วเราก็ลากออกมาลงมาเป็นเส้นตรงนะคะ นี่ ลากลงมาประมาณถึงตรงกลางก็พอค่ะ ไม่ต้องลงมาสุดนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตัดให้มันเป็นร่องนะคะ เหมือนกับลูกพีชของจริงไงคะ อ่า ก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ให้เป็นร่องๆนะ จริงๆลูกพีชเนี่ยจะคล้ายๆกับรูปหัวใจเหมือนกันนะคะ ตกแต่งตรงขอบมันให้แบบโค้งมนนิดนึงค่ะ จะได้สวยๆหลังจากนั้นนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการทาสีค่ะ สีก็จะใช้เป็นกาวแล้วก็สีขาวกับสีแดงนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ทาลงไปให้ทั่วเลยนะคะ อ่า นี้มาทารอบสองให้ดูเป็นคลิปแรกเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเรียบเนียนขึ้นนะคะ อ่า เราสามารถทาซ้ำหลายๆรอบได้นะคะ จนกว่าเราจะรู้สึกพอใจนะคะถึงขั้นตอนการทาสีค่ะ นี่คือสีที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีสีชมพูที่เข้มขึ้นมาจากลูกพีชนะคะ แล้วก็ชมพูเข้มขึ้นมาอีก สีเขียวแล้วก็เขียวอ่อนค่ะ โดยเราจะใช้เป็นพู่กันในการทานะ อ่า ทาลงไปตรงปลายแหลมๆเลยค่ะ เป็นสีชมพูเข้มขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้พู่กันเบนๆให้มันฟุ้งๆนะคะ จะได้ออกมาสวย ไม่ให้มันตัดกันมากเกินไปอะค่ะอาทาด้านบนด้วยนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ มาทาลงตรงปลายมันอีกนิดนึงนะคะ จะได้ดูแบบว่าเป็นการไล่สีอะค่ะ อืม อ่ะ ต่อไปเราจะมาวาดใบกันนะคะ ก็ใช้สีเขียวเข้มเลยค่ะตรงลายเส้นของใบพี่ทาสีผิดนิดนึงนะคะ ก็เลยจะมาแก้ค่ะ ก็คือโดยการใช้เป็นสีเขียวเดิมที่ทาใบนะคะ แล้วก็เติมสีขาวลงไปค่ะ ก็จะได้สีแบบนี้ อ่า ค่อยๆวาดไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม มีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ค่ะ นี่บีบให้ดูด้วยสโลว์นะคะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ